สวัสดีครับ ผมมะเดี่ยว Chookiat Sakweerakul นะครับ ผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องตาคลีเจเนซิสครับ โอ้ มันมันก็น่าแปลกใจเรื่องแรกเนี่ย ตอนนั้นทำตอนอายุ ยี่สิบสอง เองอะเวลาเราย้อนกลับไปดูงานเรามันจะค่อนข้างเงียบจังหวะมันคม เพราะอะไร อ๋อ เพราะถ่ายฟิล์มไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าทุกวันนี้จังหวะไม่คมนะ แต่แบบไอ้ blocking อะไรทุกอย่างมันคมมันเป๊ะมันนี่หมดเลยอะ คือสมัยก่อนการถ่ายฟิล์มอะซ้อมแล้วซ้อมอีก acting คำพูดแต่ละคำจังหวะการเว้นวรรคอะไรใดๆมึงต้องแบบ precise มากถึงจะเริ่มถ่าย เพราะว่าก่อนจะลั่นกล้องนะต้องหันไปถามนาง continue ว่า มึงมึง take เนี้ยไอ้ฟิล์มม้วนเนี้ยกูได้กี่นาที เออ สิบห้าวิพี่ อะไรอย่างนี้เลยนะ เออ ถ้าไม่พอถอดฟิล์มไป ไปเอาม้วนใหม่แกะม้วนใหม่มา แล้วไอ้สิบห้าวิที่เหลือนั่นน่ะค่อยโหลดมาหา cut ที่แบบเป็น insert ไปอะไรอย่างเงี้ย นั่นทุกๆ cut มันจะถูกคิดมามาหมดแล้วฮะถ้าถ้าย้อนมองย้อนไปว่าเออวิธีการทำงานกับฟิล์มตอนนั้นน่ะมันทำให้เราคิดแบบนี้เราทำแบบนี้ แต่กับปัจจุบันเนี่ยงานมันจะ free form คือแบบอ่ะคุณสามารถแบบเดินไปทั้งห้องได้เลย จะ acting จะอะไรตามสบายกูก็ run ไปสิคุณนักแสดงจะเก็บ moment แบบบิวอารมณ์นานแค่ไหนเราก็ทำได้ เออตอนนั้นแต่ตอนนั้นถ่ายมามืดมากเพราะตอนนั้นยังไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> คือคือฟิล์มอะแบบ แต่ก่อนเราเราก็คิดว่า ว่าจัดไฟแบบสว่างเต็มเต็มห้องเลยนะถ่ายออกมามืดตื้อ <laughs> ใช่มันมันเทคนิคในการในการที่จะ process ภาพมันมันเยอะกว่ายุคนี้มาก แล้วตอนนั้นเจ้าใจกล้าเนาะถ่ายหนังผีมืดๆด้วยฟิล์ม <laughs> แล้วจำได้ว่าช่วงแรกๆตอนนั้นอ่ะโดนโดนคนแบบว่าอู้หนังอะไรเอาเทียนถ่ายหรือไงอะไรไม่จัดแสงอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วยิ่งยิ่งพอ พอไปฉายในโรงโรงก็เป็นฟิล์มคุณสมัยแต่ก่อนนะเออกว่าฟิล์มจะไปถึงโรงเครื่องฉายที่อยู่ในโรงอยู่มาแล้วยี่สิบสามสิบปีหลอดภาพก็เก่าอะไรอย่างเงี้ยไอ้ที่มืดแล้วมืดลงไปอีกเออแต่พอ remaster มันก็สว่างขึ้นแล้วก็เห็นเห็น เห็นจังหวะของตัวเองแบบเออในในยุคนั้น เป็นมึงเป็นคนคมดีวะอะไร <laughs> ครับ เรื่องนั้นลูกบ้ามาก บ้าแบบเอาพี่น้อยมากินขี้เอามีดฟันหมาอะไร <laughs> ไปซื้อศพวัวทั้งตัวมา <laughs> ไล่พี่น้อยมุดอะไรอย่างเงี้ยเออคือช่วงนั้นแบบบ้าบอบ้าแบบทำอะไรก็ทำแล้วก็โชคดีโชคดีที่เราเจอบริษัทสตูดิโอที่ยอมปล่อยให้เราทำอะไร บ้าๆบอๆแบบเนี้ย เออแล้วก็เป็นเป็นประสบการณ์หนึ่งที่นี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทางนี้มันได้เว้ยเพราะว่าถ้าทุกคนจำได้ว่าตอนจบของสิบสามเนี่ยมันจะมีความกึ่งกึ่งไซไฟนิดนิดมีกลิ่นมาละเริ่มมีกลิ่นมาละแล้วตอนนั้นเราก็เป็นบ้าเป็นบอเขียนสิบสี่เขียน Heaven Call ซึ่งเป็นภาคเริ่มและภาคจบของไอเนี้ยเป็นไตรภาคออกมา ซึ่งไม่ได้ทำจนถึงทุกวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะได้ทำ <laughs> หวังว่าจะได้ทำซึ่งทุกคนก็รอคอยสิ่งเหล่านี้มาเพื่ออธิบายสิ่งต่างๆของโลกนั้นหมดแต่ว่ามันอันนั้นมันไซไฟโคตรล้ำแบบว่าในยุคสิบกว่าปีก่อน เทคโนโลยียัง ยังมาไม่ถึง แล้วก็ความความไม่มั่นใจเรื่องของ ซี จี ในยุคนั้นก็เลยทำให้เราต้องต้องข้ามมันมาก่อนอะไรก็เลยไม่ได้ไปทำเรื่องอื่นก่อนแต่ว่าสิบสามก็เป็นงานที่นำให้แบบวงการหนังเริ่มรู้จักเราในฐานะของของคนทำงานทำหนังแบบแหวะสยองสยองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นอีกหมุดหมายหนึ่งที่พอหลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนจากทำหนังแหวะหนังผีอะไรมาทำหนังรักโรแมนติก แอล จี บี ที เออซึ่งก็เซอร์ไพรส์คนดูเหมือนกัน แต่ตัวเราเองตอนนั้นก็ก็ถือว่ายังยังคงความแบบบ้าบออยู่ก็คือเอาเด็กผู้ชายมาจูบกันบนจอหนังไปครั้งแรกซึ่งสร้างความตื่นตะลึงฮือฮาไปทั่ว แล้วก็โดนทั้งมีทั้งชมและด่าก็ในในตอนนั้นเรียกว่าก็ไม่ได้อยู่ใน safe zone กันเลยทีเดียวก็ก็แบบ แต่มันหนังเรื่องรักแห่งสยามนำพาหลายๆอย่างมาสู่ ชีวิตเรามากเลยนะก็รู้จักในวงกว้างขึ้นแล้วก็ถูกสถาปนาว่าเป็นเป็น เจ้าพ่อหนัง แอล จี บี ที ในยุคนั้นผู้บุกเบิกแนวทางนี้จนกรุยทางให้เกิด แนวทางซีรีส์วายอะไรทุกวันนี้อันนี้พี่ไม่ได้พูดเองนะคือเหล่าเหล่าที่ทำซีรีส์วายเขาก็เขาก็ชอบชวนไปสรรเสริญชอบเอาเพลงไปร้องชอบ ชอบมีการ mention ถึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็แนวทางนี้มันก็เติบโตเบ่งบานกลายเป็นสาขาใหม่ๆขึ้นมาแล้วเราก็ยังแบบเออชื่นชมทุกครั้งเวลาเราเห็นน้องๆ ทำออกมาอะไรเงี้ยอย่างแบบตอนนี้มันก็มีวิมานหนามเนาะอย่างบอสกุโนเขาก็เคยเขาก็พูดเคยพูดถึงถึงเราในในแง่ที่ที่ดีอยู่ตอนที่เขาทำแปลรักฉันอะไรเงี้ยซึ่งเราก็แบบเออดีใจนะที่ที่หนังเรามันเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆหลายๆคนได้ทำงานดีๆแล้วก็ ส่งให้ วงการภาพยนตร์ในในเส้นทางนี้มันมันมีความหลากหลายขึ้นแล้วก็มีงานที่คุณภาพดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ แสงกระสือใช่ไหมอืม อันนั้นก็เป็นความแบบว่าโจทย์มันคือหนัง monster มีความพยายามจะเปิด MonsterVerse แบบไทยๆอืม ก็แต่ก็อยากให้มีความเป็นมนุษย์ อืมแน่นอนคือเราเรามองเห็น pain point ของ monster ที่มันหลายๆเรื่องในในวงการโดยเฉพาะในหนังไทยนี่แหละเรามักจะไปโฟกัสที่ตัว สัตว์ประหลาด ไปโฟกัสที่ตัวผีแล้วก็ตลกที่รายล้อมมัน แต่จริง ๆ แล้วอ่ะ ถ้าเราโฟกัสลงไปในความเป็นเป็นตัวตนเป็นมนุษย์ของของแต่ละ being อ่ะ ปีศาจมันก็มีหัวใจคนมันก็มีหัวใจคนที่เลวร้ายที่สุดก็ยังมีหัวใจที่จะลงมือทำอะไรบางอย่างเพื่อเพื่อตัวตนของเขาอะไรอย่างเงี้ยเออบทมันถูกตีความมาแบบนี้แล้วลองทำแล้วก็ถือว่าลองก้าวไปในโซนใหม่ๆของหนังผีดู แล้วประกอบว่าพี่โดมเนี่ยเขาก็เป็นผู้กำกับที่ visual ดีแล้วก็เก่ง มันเลยทำให้ทุกอย่างประกอบกัน แล้วก็เป็นหนังที่ประสบความสำเร็จ ก็ต้องให้เครดิตกับทางทางนั้นมากๆหน่อยแล้วเราก็แบบเออชื่นชมยินดีกับทุกคนครับ